มา อะไรกันเนี่ย ไม่มาทำงานกันอีกเหรอเนี่ยกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ทำความสะอาดกันเลยปล่อยเข้าของละเกะละกาไปหมด แม่บ้านก็มาอยู่ดันมาลาออกไปสิอีก ไม่รู้จักเวลาทำงานทำการกันเลย
แป้งนี่แกรู้ได้ยังไงว่าฉันอยากกินมะม่วงเนี่ยฮะ
ว้ายบ้าตะกาตะกามจะซื้อมากินคนเดียวอย่า
โอ๊ย
อันนี้นี่นี่ชิมได้ชิมได้
นี่นี่นี่ เราอัพโซเชียลกันสักนิดดีไหมก่อนทำงานอ่ะ
แต่จะบ้าได้ไงเมย์
เอ้าเราไม่ดีขอโทษ
ยังไม่ได้ซับหน้าเลย <laughs> ไม่เป็นไรใช้แอปเอา
โอเค
เอาสิอย่าช้าทำไมเล่ารีบมารีบมา
อ่ะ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 แค่ก่อนนะ
โอ้อันนี้มาแล้วมานะห้าสี่สามสองเออ สวัสดี Socialcam ยินดีต้อนรับไม่มีอะไรมากอยากบอกว่ากินมะม่วงเปรี้ยว
อยากจะบอกว่าบอสยังไม่มาทำงา
ด้วยต้องรีบกิน
น อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ให้แกนะ
อ่าอ่าอ่า
ฉันขออีกคลิปหนึ่งคลิปหนึ่ง
อืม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  อืมอืม
สวัสดีค่ะชาวยินดีต้อนรับนะคะตอนนี้นะคะเราสองคนค่ะเพิ่งมาทำงานแต่ว่างานบนโต๊ะเนี่ยยังไม่มีให้ทำค่ะก็เลยมีขนมมากินกันค่ะ
อืม โอ้ยแก ตรงนี้น่าอ้วนมากเลยอ่ะเอามามา
จริงวะแกจริงวะแก
มามามา
เออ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 เอ้ย
โอ้ย น่ารักบ้า
ได้
ไม่ balance เลยมีแต่ผู้หญิง
มันเป็นยังไงนะมันเหมือนยังไงนะ
มีสองคนอ่ะ มันมีผู้หญิงสองคนอ่ะเออบอสบอสบอสมาตรงนี้เลยแล้ว
โอ๊ย
มา
เอ้า
อะไร
บอสบอสอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
มานี่มานี่แล้วบอสเร็วนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บอสแบบตรงนี้
บอส นี่คือโฉมหน้าบอสเราค่ะ
บอสค่ะ บอสเลยแก้ปังแก้ปังแก้ปังปัก
อ่ะ
ซิลิซิลิโกะครับก้อย
ปักจูปักจูปักจู
อะไรเล่นอะไรอะไรอะไรเนี่ยฮะ
ปัก
เออเออแป๊บนึงค่ะ
อะไร
ค่ะ
นี่ไม่เห็นผมเลยเหรอ
เออ
สวัสดีค่ะบอสอุ้ยตาย
เออสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะ
แล้ว บอสมาเมื่อไหร่คะเนี่ย
อุ้ยมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
เอาเหรอคะไม่เห็นเลย
โอ้โหเล่นปงเล่นปากนี่นี่นี่ไปซื้ออะไรมากินกันน่ะ
นี่
น่ากินจังเลยอะ
โอ้โห
มะม่วงเปรี้ยวค่ะบอส
เหรอ
บอสสนใจทานไหมคะ
ขอกินด้วยคนนะเออ
เอ๊ะ
อุ้ย ไม่ได้ค่ะถ้าบอสจะทานเนี่ยหนูอยากจะบอกบอสว่าต้องเดินออกไปแล้วก็ไปซื้อที่หน้าออฟฟิศค่ะ
เออ
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้เป็นของหนูสองคน
อ๋ออ๋ออ๋องั้นก็ไม่เป็นไรแล้วกันเออนี่คุณแป้งเดี๋ยวหยิบเออวาระการประชุมให้ผมหน่อย
คะ อืม บอสพอดีหนูกินมะม่วงอยู่ค่ะบอสบอสรีบแล้วล่ะ
ฉันขอ insert มะม่วง
รีบดิ
เอารีบก็ไปหยิบเองค่ะ
นิดนึง
อะไรโอเค
ไม่รู้เรื่องเลย
นั่นสินั่นสิอุ้ยอย่าเพิ่งกินสิเดี๋ยวถ่ายไม่สวย
ได้ บ้าบอ
ตามสบายนะ
ค่ะ
ค่ะ
มาน่ารักจังเลย
อืม
อ่ะไหนไหนไหนแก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 แต่นั้นนะ
ไป ไม่มีใครส่งหัวใจให้ฉันเลยนะดูดิ จะตายอยู่แล้ว อ้าว เมย์รับโทรศัพท์สิ
โอ้ยแป้งไม่เห็นหรอว่าเราทาครีมเนี่ย
มือฉันก็ไม่ว่างฉันกระโดดอยู่เนี่ยคุกกี้รันจะตายอยู่แล้ว
เอาให้เพื่อนนะ
ฉันไม่ว่างฉันกดอยู่นี่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับเองครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับบริษัทยินดีต้อนรับครับ อ๋อได้ครับได้ครับอ๋อไม่ใช่ปัญหาเลยครับ ได้เลยครับได้เดี๋ยวจัดการให้ครับครับโอเคครับ
บอสคะใครโทรมาคะ
เออสำนักงานใหญ่เขาโทรมาเขาอยากได้เอกสารเดี๋ยวคุณจัดการให้ผมด้วยนะ
อืมบอสทำไมบอสไม่ทำเองอะคะหนูไม่ว่างหนูต้องล้มแชมป์
เออเอางี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมขอความร่วมมือให้พวกคุณช่วยทำความสะอาดด้วยนะครับ
อุ้ย บอสคะอย่างนี้ไหมคะทำไมบอสเนี่ยไม่จ้างพนักงานมาทำความสะอาดล่ะคะวันวันหนึ่งหนูกับแป้งเนี่ยนะคะทำงานหนักมากค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะหนูต้องอัพโซเชียลเพื่อเป็นการ พี อาร์ บริษัทให้บอสด้วยบอสดูสิคะเหนื่อยมากค่ะโอ้บอสคะนิดนึงค่ะถ้าบอสเดินไปข้างหน้านะคะรบกวนเอาเอกสารที่
จ้ะ
Messenger มาส่งให้หนูด้วยนะคะ โอ้ยังไม่หมดค่ะบอสค่ะมะม่วงหนูจะหมดแล้วเมื่อกี้โทรไปสั่งเรียบร้อยแล้วรบกวนบอสได้หยิบมาให้ด้วยนะคะ
อืม มะม่วงก็ดีนะแต่ฉันว่าวันนี้อากาศร้อนๆบอสคะบอสรู้สึกว่าวันนี้มันร้อนผิดปกติไหมคะบอส
อุ๊ยจริงด้วยฉันรู้สึกว่าคอฉันแห้งมากเลย
อืมจริง
อากาศมันร้อนแล้วฉันก็เสียเหงื่อมากเลยค่ะบอส
จริงๆบอสถ้าอากาศร้อนแบบนี้หนูว่าพวกเราทำงานกันยากแน่เลยอะ
อุ๊ยบอสคะแล้วถ้าหนูเติมแป้งบ่อยๆรอบที่ห้ารอบที่หกเดินออกไปหน้าออฟฟิศผู้ชายเขาต้องตกใจกลัวหนูตายแน่ๆเลยค่ะ
หนูว่าบอสควรจะไปเรียกช่าง
เฮ้ย ผมไม่ได้เลย
บอสใจเย็นๆค่ะ
เฮ้ย แม่ บอสก็เป็นอะไรอะ
ไม่รู้ว่าแกฉันไม่เคยเห็นบอสโกรธขนาดนี้เลยแกดูชุดสวยฉันสิ
ปกติเขาใจดีมากเลยเนาะ
นั่นน่ะสิงั้นวันนี้เราอัพโซเชียลครึ่งตัวบนละกันเนาะ
เปื้อนหมดเลยอ่ะ
โอ้
เอาตายแล้วตายแล้วพอดีเลย
แกเก็บหน่อยสิ
ไม่เอาแกดิเก็บ
เอาไงดี
อะไรกันเนี่ยกระดุมแล้วกัน
เออ
บอสขา
บอสค่ะ
แยกย้ายกันไปทำงาน ไป
แก อืม
ฉันว่าบอสไม่เหมือนเดิมว่ะ
อืม ก็เอาเป็นว่าเราก็ตั้งใจทำงานแล้วกันเนาะ
อ๋ออ๋อ
อืม อุ้ย <laughs> โทรศัพท์เดี๋ยวหนูรับให้นะคะ
เออไม่ต้องเดี๋ยวผมรับเอง
อ่าอ้าว
ฮัลโหล อ่าครับครับ โอเคโอเคเดี๋ยวจัดการให้ผมเลยนะครับ ครับผมทนไม่ไหวแล้วครับ ยังไงก็ต้องโละออกให้หมดครับ ครับผมเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ครับนะฮะยังไงก็ช่วยจัดการให้ด้วยนะฮะครับผมใช่ใช่จัดการออกให้หมดโละให้หมด ครับผมขอบคุณครับ
แกว่าบอสเขาจะไล่เราสองคนออกไหมอ่ะ
ก็ได้ยินแล้วนี่โละทั้งหมด ฉันว่าคงไม่รอด
มีคนมา
อ้าวอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วเหรอครับคุณวิชัย
สวัสดีครับผม มาแล้วครับผม
อ่าแล้วพร้อมที่จะทำงานยังครับ
พร้อมทุกอย่างครับบอส
อ่าดีอ่าทางนั้นพวกคุณเดี๋ยวเก็บข้าวของแล้วก็กลับบ้านได้เลย
บอสหนูไม่ออกหนูจะอยู่กับบอสหนูจะอยู่ที่นี่บอสคะ
จริงค่ะบอสค่ะ
บอสหนูสัญญานะคะว่าหนูจะเชื่อฟังบอสทำงานอย่างที่บอสสั่งจะไม่เห็นหัวบอสเป็นหัวหลักหัวต่อยแล้วนะคะบอสบอสนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของพวกคุณเนี่ยฮะนี่ถ้าคุณไม่ออกไปแล้วเขาจะทำงานกันได้ยังไง
บอส อย่าไล่หนูออกเลยนะคะหนูจะอยู่ที่นี่หนูไม่ออกหนูจะอยู่กับบอส
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องเหรอฮะนี่ถ้าคุณไม่ออกไปแล้วเขาจะติดแอร์กันได้ยังไง
ฮะ ติดแอร์
ใช่อะสิ
ใช่ครับนะฮะเพราะว่าพวกเราเนี่ยมาจากบริษัทสุภาพแอร์จำกัดครับเย็นฉ่ำชื่นใจครับ
เออ
แก
เขามาติดแอร์
ไม่ได้ไล่พวกหนู
ไล่ที่ไหนแล้วผม
แล้วแล้วแล้วเมื่อช่วงสายๆที่บอสโมโหพวกหนูแล้วเดินออกไปอะคะ
ใช่แล้วบอกว่าโละหมด
ไม่ได้โมโหพวกหนูหรอคะ
โอ้ยนี่นี่ผมคือให้พวกเขาเนี่ยนะมาเปลี่ยนแอร์ใหม่ และที่คุณได้ยินผมโทรศัพท์บอกว่าโละออกให้หมดเลยนะหมายถึงว่าโละแอร์เก่าไปแล้วเปลี่ยนแอร์ใหม่ และที่พวกคุณน่ะไม่ทำความสะอาดแล้วก็เกี่ยงงานกันและเห็นผมเป็นหัวหลักหัวตอเนี่ยผมบอกตรงๆนะผมไม่ไล่พวกคุณออกหรอก
เย้
แค่ตัดเงินเดือน ไม่ต้องห้าไม่ต้องห้า
บอสอ่ะ
นะครับ
แต่ว่าหนูมีข้อสงสัยค่ะบอสคะ
อะไร
ทำไมช่างแอร์เขาแต่งตัวแบบนี้คะ
อ้าว
บริษัทผมสุภาพแอร์ฮะก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับคอนเซปต์ครับผม
โอ้ยไอ้สุภาพเข้าใจค่ะทำไมต้องใส่เสื้อตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วยคะ
อ๋อตอนที่ผมไปซื้อเสื้อเนี่ยที่ตลาดนัดนะครับตัวเล็กก็สองร้อยตัวใหญ่ก็สองร้อยครับผมเป็นคนใช้เงินเป็นก็เลยต้องซื้อตัวใหญ่ครับ
โอ้เผื่อโต
ครับผม
อ่าแล้วนั่นใครพาพ่อมาด้วยเหรอ
โอ้บอสครับ
ฮะ บอสเหรอ
บอสได้มีตาหามีขี้ตาไหม
มีตามีแวว
อันนี้ลูกน้องผมเองครับ
ลูกน้องเหรอ
ครับเฮ้ยเลิกเก๊กได้แล้ว
ทำไมต้อง ทำไมต้องยืนเบ่งขนาดนั้นน่ะ
เอ่อไอดอลผมคืออาแอดครับ
แอดสมบัติเลยนะ
ครับอาแอดคาราบาวครับ
ฮะ
นี่
อ๋อไม่ผมอย่างนี้ต้องแอดสมบัติแน่นอนชอบเล่นกล้าม
ครับผม
ขอโทษครับเอออย่าว่างี้นะ
ครับ
เอาจมูกไปยกดัมเบลป่ะครับเนี่ยทำไมถึงได้ใหญ่ขนาดนั้น
แม่มาครับ
แม่ให้มาโอเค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 
แม่มา อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวไปจัดการเรื่องแอร์ด้วยนะ
ครับบอสอ่ะสมบัติเลิกเก๊กได้แล้วเดี๋ยวยังไงช่วยเติมน้ำยาทั้งหมดนะ
โอ้วันนี้น้ำยาไม่ได้มาครับเอามาแต่น้ำพริกครับ
โอ้ดีเลยเดี๋ยวเรากินกับขนมจีนโอ้ย
ครับผม
มาตลกอะไรเนี่ยนี่บอสนะ
เดี๋ยวมันจะเสียโอกาสครับเล่นให้บอสก็ดูเบื่อ
เล่นเล่นเล่นเอาน้ำพริกมาเหรอ
ครับผม
เออแตงกวาผักชีล้อมออกมาด้วยนะ
บอส ขออนุญาตครับบอสครับ
ครับครับ
ไปเอาอุปกรณ์เลยตลกมากไปแล้ว
อ่าโอเคเคลียร์พริกออกนะเดี๋ยวจะไปแอร์ตันเขา เออก็น่ารักดีนะสองคนนี้
น่ารักค่ะบอสคะ
อืม
อืม
แต่หนูว่าแอร์เนี่ยคงไม่ตันนะคะ
อืม
ที่ตันเนี่ยคงเป็นแป้งมากกว่าค่ะ
อืม
อืม อืม ขอบคุณนะคะบอสทำงานเนาะเอาเดือนเดียวเนาะ
ใครอ่ะก็ยังไม่
รักบอสที่สุดเลยรักบอสที่สุดเลย
กอดเยอะๆกอดเยอะๆกอดเยอะๆเลย
อะไรอะไรออกไปออกไปนี่เดี๋ยวแทงให้แฟบเลยออกไปทำงานกันได้แล้ว
รักนะจุ๊บ
เออ